ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะนะครับหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับนะครับ อ่า YouTube ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ นะครับ เราไปดูหลังบ้านกันนะครับ หลังจากที่เราเอา ดินโคลนมาใส่ในบ่อนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับ โดยประมาณนะครับ มันจะเป็นลักษณะยังไงสีน้ำจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราไปเอาดินมาใส่ไปเอาโคลนตมมาใส่นะครับ เอาไปที่หลังบ้านกันเลยครับ นี่หลังบ้านครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ อ่า สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ ห้าโมงแล้วปิดร้านแล้วนะครับ ปิดหน้าร้านไปแล้วนะครับ หน้าร้านได้ปิดแล้วนะครับ แล้วก็มันเงียบด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันนะครับ ความพร้อมมันจะพร้อมแค่ไหนนะครับ อ่ะครับผมเดินไปที่หลังบ้านกันเลย อันนี้เป็นถังน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็เป็นสภาพ อ่ะที่เราเอาดิน เอาดินเอาผักตบมาใส่นะครับ จริงๆแล้วน้ำมันใสแล้วนะครับ จริงๆน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ แต่เมื่อเช้า <laughs> นะครับ เอาไอ้นี่มาลงนะครับ นี่ผักพายน้ำนะครับ เอาผักพายน้ำมาลงนะครับ น้ำมันก็เลยเป็นขุ่นๆสักนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้บ่อนี้น้ำจะลึกสักนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นกกหรือว่าต้นผือ นะครับ อ่าน่าจะเป็นต้นผือแหละนะครับ เป็นเหลี่ยมถ้ากกจะเป็นต้นกลมนะครับ เป็นอ่าพืชที่เขามาทำทำศาสตร์ทำเสื่อนะครับ เอามาทอสาดทอเสื่อแหละมากรีดกรีดเป็นเส้นเล็กๆก็เอาไปตากแดดแล้วก็มา ทอเป็นเสื่อเสื่อที่เรานั่งนี่นะครับ เสื่อที่เรานั่ง นะครับ อันนี้ผักตบชวาไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน มันจะขยายตัวแล้วก็แพร่พันธุ์จนต้อง อ่าได้เอาออกแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้พืชพวกนี้มัน อ่าขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับ นี้ก็ปล่อยปลาลงไปสองสามตัวนะครับ ก็ไป อ่า งมหอยงมปูงมปลามานะครับ ก็ได้ปลาช่อนมาปล่อยลงไปแล้ว นะครับ ป้องกันยุงนะครับ ให้มันกินลูกนงลูกน้ำอย่าให้มีมียุงเข้ามานะครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วตัวปลานะครับ ซ่อนอยู่ใต้ผักตบนี่แหละ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เตรียมการล่วงหน้าไว้ นะครับ เตรียมการล่วงหน้าไว้ เมื่อไหร่ที่ อ่าพร้อมนะครับ เมื่อไหร่ที่พร้อมอ่า คำว่าพร้อมก็คือน้ำต้องใสสะอาดนะครับ น้ำต้องใสเหมือนกับ อ่าอยู่ในบ่อในสระน้ำจริงๆนะครับ น้ำต้องใสก็เราก็ต้องรอให้น้ำใสนะครับ แต่ที่ลืมไปก็คือลืมเอา อี เอ็ม กับ อ่า ลืมเอา อี เอ็ม กับปูนขาวมาลงนะครับ เพื่อปรับค่า พี เอช นะครับ พี เอช ของ อ่าดินและน้ำนะครับ ให้เป็นค่ากลางนะครับ อ่านะครับ ตัว อี เอ็ม นี่ก็จะเป็นปรับ พี เอช ไปด้วยนะครับ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม ก็จะปรับค่า พี เอช ไปด้วย แล้วก็ ในส่วนของ อี เอ็ม นี่จะช่วยเป็นตัวย่อยสลายเป็นจุลินทรีย์นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ทำความสะอาดในบ่อได้ด้วยนะครับ ช่วยลดกลิ่นลดอะไรด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ต้องรอ รอดูต่อไปนะครับ ก็ นี่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผ้าอ่ารุ่นหนานะครับ รุ่นหนา นะครับ เมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทแล้วแต่รุ่นนะครับ มีผ้าใสผ้าดำนะครับ อ่าชอบใสก็ใสชอบดำก็ดำนะครับ มีขายมีขายนะครับ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับ ความยาวหนึ่งเมตร แต่ว่ามันพับพับไว้สองชั้นนะครับ ถ้าเรามากางออกนะครับ มันจะได้อีกเอ่อเท่าตัวนะครับ เราซื้อเฉพาะความยาวนะครับ ความกว้างกว้างอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมนะครับ เตรียมการเตรียมงานไว้แบบนี้นะครับ ล่วงหน้า นะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ อยู่เฉยๆแล้วจิตใจฟุ้งซ่านนะ ไม่มีงานนะครับ บางช่วงบางทีมันก็ไม่มีงาน เวลามีงานมันก็มีจนทำไม่ทัน นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาทำข้างบนด้วยนะครับ กันน้ำลงนะครับ การที่เราจะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด นะครับ เพื่อนๆ การที่เราจะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด อ่า มันจะมี อ่า ในส่วนของแสงนะครับ แสงแดดที่เข้ามานะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีแสงแดดเลยก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะ มดกัดครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดเข้ามาเลยนะครับ มันกับโบแมนครับพี่น้องนะครับ อ่า สัตว์ สัตว์น้ำบางชนิดกินตะไคร่น้ำเป็นอาหารนะครับ สัตว์น้ำบางชนิดกินตะไคร่น้ำเป็นอาหาร จุลินทรีย์บางชนิดเติบโตในแสง นะครับ อ่า มันจะมีปัญหาเรื่องของแสงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าแสงไม่เข้า พืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็ไม่เจริญเติบโตไม่งอกงามนะครับ แล้วก็ ปัญหาของฟ้าของฝนนะครับ ปัญหาของฟ้าของฝนนะครับเราอย่าลืมว่าฝนทุกวันนี้น้ำฝนมันไม่ได้สะอาดเหมือน อ่าแต่ก่อนเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ ฝนตอนนี้เป็นฝนกรดนะครับ สังเกตไหม นะครับเวลา ฝนตกมานะครับ ฝนตกมาน้ำไหลลงในอ่า ในคลองในห้วยใหญ่ๆปลาจะช็อกน้ำตายนะครับ อ่าอันเกิดมาจากส่วนหนึ่งอ่า เกิดมาจากฝนที่เป็นกรดนะครับฝนที่เป็นกรดนะครับ มันทำให้ค่า พี เอช ของน้ำมันเปลี่ยนนะครับปลามันเลยช็อกน้ำนะครับ อันนั้นก็มีส่วนนะครับเราก็ต้องระวังนะครับเรามาทำ อ่านี่แบบนี้เราก็ต้องมามุงมุง มุงผ้ากัน น้ำฝนด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กันน้ำฝนก็ไม่ได้นะครับ นะครับดังนั้นนะครับ การที่เราจะ ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเกษตรเราต้องระวังเรื่องดินนะครับเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องฝนแล้วก็สภาพภูมิอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักทุกชนิดนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับเมื่อกี้มดมดกัดครับพี่น้อง มดกัดครับไอ้มดตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เราต้องเตรียมบ่อไว้นะครับอย่างน้อยสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนเราถึงจะทำ เราถึงจะทำต่อได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณสามวันนะครับ ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ทีนี้ในนี้นะครับ ผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับมีหัวบัวอยู่ใน อยู่ในบ่อด้วยนะครับบ่อละสามหัวนะครับหัวบัว นะครับเรามาดูกันว่า บัวย้ายน้ำย้ายถิ่นนะครับมันจะเกิดไหม นะครับแล้วก็จะใช้เวลากี่วันนะครับเพิ่งเอาบัวลงไปได้ประมาณสามวัน นะครับ ดินนี่ลงไปประมาณห้าวันแล้วแหละนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับวิธีการเพาะบัวนะครับลองลองนะครับ ลองนะครับลองเพาะนะครับบัวแดงนะครับอย่างที่เขาทำขายใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพาะบัวแต่ว่าผมล้างใส่ถังไว้แล้วนะครับ ครบห้าวันเดี๋ยวผมถึงจะเปิดฝาแล้วทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง นะครับ เราจะไปดูกันว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าไหมเพาะบัวแดงห้าวันนะครับเต็มถังนะครับ แต่ของผมใช้หัวเดียวครับ เราเป็นแค่การทดลองเฉยๆนะครับจะได้ผลไม่ได้ผลจะจริงอย่างที่เขาว่าไหม ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในถังในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดถังดูนะครับ นะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นออเดิร์ฟนะครับเป็นการเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ